มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังธรรมะกัน เรียนรู้กันไป แต่ละมื้อก็ ใช้เวลาให้คุ้มค่า มี เวลาจำกัดอยู่ได้ ต่างกันอยู่เวลาของแต่ละคนก็ บางคนอาศัยเวลาที่มีอยู่ ไป ในทางที่เพลิดเพลินในโลก คือคำว่าสัตว์โลกมันแหละเพลิดเพลินในกามนั่นแหละ ใช้เวลา อยู่ในความหลงต่อไป ทีนี้เราได้มารู้ว่า เวลาที่มี ควรจะ ใช้แนวใดให้มันเกิดประโยชน์โดยเฉพาะ ถ้าบ่ฮู้หั้นนะบ่ฮู้ว่า มีชีวิตอยู่เพื่อหยัง อยู่ไปแล้วก็ เมื่อตายไป ความหลงตรงนี้มันก็สิไปต่อยาวไป เวลาก็สิยืดยาวไปนะคือเวียนว่ายตายเกิดต่อไปเนี่ยบ่มีที่สิ้นสุด ที่การที่การที่เราได้มาฮู้ธรรมะนี่ ก็คือสิ่งที่เราสิฮู้จักรู้จักใช้เวลาว่าเออ มันสิหยุดได้ในการที่จะ นำพาตัวเองไป เกิดไปตายนะ ในคือในทางที่เป็นบาปมันก็สิไปในทางที่เป็นทุกข์เนาะ ทุกขติเป็นที่ไป การทำบาปกรรมการทำบุญกรรมก็นำไปสู่สุคติ แต่มันก็คือการเวียนว่ายตายเกิด บ่มีที่สิ้นสุด คือหมายความว่าเราได้มานับถือพุทธศาสนาเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้ว่า ควรที่ประพฤติตนในใดเพื่อที่ หยุดการเวียนว่ายตายเกิดได้ มีหยุดนี้หมายถึงว่าการเข้าใจในธรรมะในระดับโลกุตระ ธรรมะที่เป็นไปเพื่อความพ้นโลกพ้นโลกหมายถึงการ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ คำว่าพ้นโลกไม่ได้แม้นพ้นจาก คือตายไปแล้วก็พ้นนะนะ <laughs> แม้นพ้นนี่หมายถึง ความเข้าใจ ในสังขารความเข้าใจในรูปในนามที่บ่แม่นตัวตนนี่แหละพ้นจากการปรุงแต่ง ให้เป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งต่างๆเนี่ยพ้น ในลักษณะของผู้มีปัญญานั่นนะนี่ นี่แหละว่าสำคัญอยู่การเกี่ยวของพุทธศาสนากัน ฉะนั้นจึงเน้นการฟังธรรมนี่แหละได้ประโยชน์ มาสวดมนต์อะไรเนี่ยนะไหว้พระจักเล็กจักน้อย การไหว้พระเป๋ก็ได้ความรู้ในนี้แหละเห็นปะ แต่กี้เราก็สวดมนต์ไหว้พระบ่รู้ความหมายเด้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา แล้วก็กราบบางคนก็กราบแมบแมบแมบ กราบแบบบ่ได้ศรัทธาอีหลีนะถ้ากราบแบบศรัทธาก็สิค่อยกราบแล้วก็พิจารณาเฮากราบเฮ็ดหยังไหว้เฮ็ดหยังเคารพเฮ็ดหยังนั่นแหละความหมายที่ว่าเฮาสวดอรหังนี่แปลว่าหยังนั่นน่ะเห็นบ่มันก็ได้รู้ได้เกิดปัญญาขึ้นมาโอ้มันมันบ่แม่นเรื่องของการอ้อนวอนนะเพราะแต่กี้บ่บ่ฮู้แม่นบ่ก็อ้อนวอนคิดว่าไหว้พระสวดมนต์คือการอ้อนวอนขอพรคือการขอพรแท้จริงแล้วคือการมาศึกษานะการไหว้พระคาถามันว่าคาถาคือคำสอนเฮามาได้รู้ได้มาศึกษาเฮาก็เฮ็ดให้เฮาเข้าใจเห็นบ่อรหังก็แปลว่าผู้บ่มีกิเลสผู้ไกลกิเลสเฮาก็ได้รู้ว่ากิเลสคือหยังกิเลสคือเหตุให้เหตุให้เฮาเป็นทุกข์คือเฮาบ่เข้าใจบ่เข้าใจเหตุมันก็เลยบ่รู้อ่ะนะบ่รู้ว่าต้นตอต้นเหตุที่มันให้เฮาเป็นทุกข์นี่ย้อนหยังกิเลสเป็นเหตุให้เฮาเป็นทุกข์อีหยังคือกิเลสอีหยังคือมีกิเลสแล้วมันเป็นทุกข์บ่นะเฮาสิมาศึกษาแม่นบ่พุทธเจ้าเป็นผู้บ่มีกิเลสคือบ่เป็นผู้บ่มีทุกข์พระอรหันต์เจ้าคือกันผู้ปฏิบัติธรรมเข้าใจธรรมก็สิกิเลสก็สิลดลงอะไรเห็นบ่ก็ทุกข์น้อยลงลดลงนี่แหละมันก็เลยอาศัยพื้นฐานอาศัยกิจกรรมการสวดมนต์มาพิจารณาตามบทสวดมาให้เกิดปัญญาให้เกิดความรู้ที่ถูกต้องนำไปสู่การพิจารณาละเราก็สิเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดหมายถึงความดีก็เออไปเฮ็ดไปหั่นล่ะทิ่มบ่ได้ดอกนะเพราะว่ายังอยู่ในสังคมอยู่ในโลกอยู่ในความอยู่ในสังขารนะว่าเออก็ก็พยายามปรุงแต่งให้มันเป็นบุญนะเรียกว่าปุญญาภิสังขารนะเพราะว่าอยู่กันแบบมีบุญมีการสงเคราะห์ที่ดีก็สิบ่เป็นทุกข์ก็เลยต้องอาศัยสังขารนะอยู่แต่บ่หลงในสังขารมันสำคัญมองว่าอย่าหลงอะนะอย่าหลงในสังขารว่ารูปนามบ่เที่ยงรูปนามบ่แม่นตัวตนพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนแนวนี้พวกลัทธิต่างๆนิคนสักกจานิคนพวกนี้นะต่างลัทธิต่างศาสนาก็สิมาโต้วาทีธรรมะอะล่ะพุทธาวิปัสสนาพระพุทธเจ้าเรื่องของความเรื่องรูปเรื่องนามนี่แหละเพิ่นเห็นว่าต่างศาสนาคือเฮาแต่กี้เขาก็เห็นว่ากายแม่นตัวเฮาแม่นบ่ กายตัว กายคือกายเฮาใจคือใจเฮาตะกี้บ่ได้ฟังธรรม ว่ามาฟังธรรมมา เว้าจากับพระพุทธเจ้าคือคุยกันนะนะคุยธรรมะกัน พระพุทธเจ้าว่ารูปไม่ใช่ตัวตนนามไม่ใช่ตัวตนก็หมายถึงว่ากายบ่แม่น ของเฮาใจบ่แม่นของเฮานะบ่ควรยึดมั่นว่าเป็นเฮา บ่แม่นจังไดเห็นบ่ <laughs> ทางศาสนาพวกนิคนพวก สักกะจานิคนนี่แหละมาเถียงนะเพิ่นเป็นผู้ที่ว่ามีปัญญาเพื่อกยานเด้าได้ เป็นคนที่ว่า เถียง มีเหตุมีผลนะนะทีนี้มาเจอพระพุทธเจ้าเพิ่นก็มาเถียงแล้ว อืมเพิ่นก็คิดว่ากายเป็นแม่นของเฮา ใจเป็นของเฮา บ่แม่นของเฮาเฮาสิ สิอยู่ไสซะแบบว่าเออ สุขก็เฮาสุขทุกข์ก็เฮาทุกข์อะนะ ก็เลยมาเถียงมาเว้าพระพุทธเจ้าก็ว่าเอ้าบังคับได้อยู่บ่ ร่างกายมันบังคับ บ่ให้มันแก่บ่ให้มันเจ็บบ่ให้มันหิวได้อยู่บ่ บ่คือมัน เปลี่ยนไปตามที่เฮาบ่อยากเปลี่ยนนะคือคือมันมีสุขอย่างเดียวบังคับมันดู ความหมาย ที่แรกเพิ่นก็เข้าใจว่ากายเป็นเฮาบัดนี้มันบังคับบ่ได้แม่นบ่ มันบ่เที่ยงนั่นล่ะ รูปเที่ยงไหม ภิกษุทั้งหลายรูปเที่ยงไหมมันก็ถามเนี่ยนี่แหละถามเพื่อก็ตามไป เพราะว่าทุกคนมันยึดมั่นตัวตนเนาะว่าเป็นของเฮา แต่ว่ามันเป็นของเฮาก็บังคับได้อยู่บ่แม่น ตัวตนเฮาอีหลีมันคือบ่เที่ยงมันคือแก่ เอามันมาเจอคำเว้าในนี้มาเห็นบ่มันก็เกิดการพิจารณาเออมันบ่เที่ยง กายบ่เที่ยงใจก็บ่เที่ยงใจบ่เที่ยงหมายถึงหยังรูปนามหั้นนะนามบ่เที่ยง คือความคิด ใจคือความคิดสังขารนั่นล่ะ สัญญาเวทนาวิญญาณเห็นบ่นามนามสี่ รูปหนึ่งเพิ่นก็ไปเอิ้นว่าขันธ์ห้าหั่นล่ะ ทีนี้แหละที่เฮายึดขันธ์ห้าว่าตัวเฮานี่แหละมันเป็นทุกข์ ก็เลยมาพิจารณามามันบ่เที่ยงกายบ่เที่ยงรูปหนึ่งนี่มันบ่เที่ยงนี่ ร่างกายมันเสื่อมไปแก่ไป นี่แม่นตัวตนของเฮา พิจารณาเบิ่งดู เอาพิจารณาตามแหละแม่นบ่คนมีปัญญาก็เออ นี่จักสิตอบแนวใดแล้วก็มันบ่เที่ยงอีหลีเฮ้ยแม่นบ่ <laughs> เออเคยฟังว่าก็บ่เที่ยงเนี่ยเนี่ย คุยกันไปมาเมื่อมันบ่เที่ยง บ่เที่ยงแล้วมันเป็นทุกข์จะบ่สิ่งที่มันบ่เที่ยง เอ้ามันก็บ่เที่ยงมันก็แปรเปลี่ยนไปเนาะมันบีบคั้นให้แปรเปลี่ยนไปมันก็ทุกข์แหละ ร่างกายมันเฒ่าไปเฒ่าไป มันก็ทุกข์แหละจะว่ามันสุขบ่ แฮ่งเฒ่าเป็นแฮ่งสุขบ่ หรือว่าแฮ่งแก่แฮ่งมีความสุขหลายบ่ แฮ่งทุกข์ก็มีแม่นบ่ หรือว่าเจ็บ เนี่ยมันเจ็บนี่มันเป็นสุขบ่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ บังคับบัญชาบ่ได้หั้นนะสรุปแล้วนะเนี่ย มันเป็นทุกข์แล้วสมควรบ่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และสมควรไหมยึดว่าเป็นตัวตนของเราเป็นของเฮา มีอิหยังเป็นของเฮาซะ นั่นแหละสิ่งที่บังคับบัญชาบ่ได้หั่นล่ะเพิ่นว่าไม่ใช่ตัวตน รวมทั้งกายใจเฮาก็บ่แม่นตัวตน อย่าหลง อย่าหลงเห็นบ่ นี่คือธรรมะที่เป็นแก่นสาระเรียกว่าอนัตตาก็ได้ไหม สอนให้เห็นถึงความเป็นอนัตตานะ เพราะโลกสัตว์โลกหลงมาด้วยความเป็นอัตตาคือตัวตน ยึดมั่นตัวเฮาของเฮา แล้วก็ยึดตัวตนเจ้าของบ่พอก็ยึดว่าพ่อเฮาแม่เฮาเฮือนเฮาที่ดินเฮาเห็นนะของของเฮาทั้งหมดสรุปแล้วมันแม่นของเฮาอีหลีอยู่บ่ซะ <laughs> เออ เมื่อได้มาฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็โอ้ มันแค่มาอาศัยโลกอยู่ชั่วคราว อาศัยสมมติว่าเป็นของเฮาหั่นล่ะ สมมติภาษาโลกอะเนาะ แบ่งกันทำมาหากินอยู่กินไป อาศัยที่นาที่ดอนทำมาหากิน อาศัยเฮือนอยู่ อาศัย อาศัยร่างกายสังขารอยู่ สุดท้ายก็มันก็แก่เสื่อมสลายไปตายไปในที่สุดมีแม้นของเฮา นี่มีการพิจารณา ความคิดปรุงแต่งในจิต มันก็หลงไปกับสังขารแม่นบ่เห็นบ่มันสุขมันทุกข์กับสิ่งนั้นสิ่งนี้แท้จริงแล้วมันเป็นแค่ความเห็นผิดในจิต ที่ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เฮ็ดให้เฮาสุข แท้จริงเป็นแค่สิ่งกระทบแล้วก็ดับ สิ่งกระทบได้ ได้สิ่งกระทบที่บีบคั้นให้เฮาทุกข์หลายเฮาก็เอิ้นว่าทุกข์แม่นบ่แต่สิ่งกระทบที่เฮาพอทนได้เฮาก็ว่าสุขแต่แท้จริงแล้วมันก็คือทุกข์ทุกข์ทั้งหมด มีแต่ทุกข์ในโลกนี้ แค่ทุกข์ลดน้อยลง ที่เฮาบ่ทุกข์หลายบ่นั่งพอทนได้เนี่ยก็ว่าสุข บรรยากาศดีบ่ฮ้อนก็โอ้สบายว่ะ แท้จริงมันคือทุกข์เด้มันยังทุกข์ได้เนี่ยแต่ทนได้นะ <laughs> ทนได้ทุกข์ที่ทนได้ยากก็คือว่าบีบคั้นจนโอ้ยมันมัน ทรมานจิตใจในนี่นะมันยึด แท้จริงเป็นความยึด ถ้ามองแบบธรรมะมันเฮาที่มองแบบธรรมะเฮาสิมองเห็นว่ามันเป็นธรรมดา ทุกข์มากทุกข์น้อย เออมันก็คือสังขารที่บ่เที่ยงเดี๋ยวก็ทุกข์มากเดี๋ยวก็ทุกข์น้อย คือหิวหิวแห้งๆนี่มันจะทุกข์ทุกข์ทนได้ยาก พอกินข้าวเข้าไปแล้วก็เออทุกข์ก็ลดลงพอทนได้เห็นบ่ทุกขเวทนา มันบังเกิดขึ้นแล้ว มีอาพาธ มีความเจ็บไข้ต่างๆนี่แหละก็ต้องอาศัยยา ทุกขเวทนาทางกายมันมีความหิวเกิดขึ้นเขาก็อาศัยอาหาร กินเข้าไปมันก็ลดลง เห็นบ่อาศัยเหตุปัจจัยต่างๆในโลกนี่อยู่ เพื่อบรรเทากายสังขารให้อยู่ได้ ถ้าในมองในทางธรรมก็หมายถึงว่าอยู่ได้สำหรับภาวนาอยู่ได้สำหรับการศึกษาดังนั้นชีวิต ที่มีอยู่นี่อยู่เพื่อการศึกษาสังขารอยู่เพื่อการศึกษาชีวิต ที่เป็นมาแล้วก็มันสิเป็นไปต่อไปแนวใด นี่ต้องศึกษาเห็นป่ะ โดยเฉพาะเราได้มา เรียนรู้ในพุทธศาสนาเนี่ยเออมันนี่นี่มันเป็นหนทางที่ ชัดเจน สำหรับสัตว์โลก นะ คือทางจิตทางใจนั่นล่ะ เฮาสิอาศัยว่าใจที่ความสุขที่แท้จริงคือใจนั่นล่ะ มันบ่เกี่ยวกับวัตถุบัดนี้เห็นบ่ มันสิมามีสติในการ เบื้องจิตใจเจ้าของซึ่งว่าทางทางโลกเขาสิมองว่าวัตถุนั่นแหละ นำมาซึ่งความสุขหมายวัตถุก็หมายถึงวัตถุกามคือรูปเสียงกลิ่นรส ซึ่งเฮาก็หลงกันมาอยู่แล้ว เวลาได้รูปที่งามเสียงที่เพราะอาหารที่แซ่บเฮาก็สิหลงว่าเฮามีความสุขแม่นบ่ได้กินอาหารดี เออได้อยู่ใน เฮือนที่งามนอนใน อาสนะที่นุ่มเนี่ยนี่เห็นบ่ <laughs> ก็ว่าสุข กายบ่บีบคั้นเฮาก็ว่าสุขเนาะที่จริงมันยึดเห็นบ่ยึดกายยึดรูปยึดเสียงยึดกลิ่นยึดรสว่าเป็นเฮาแท้จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบ่เที่ยง มันบ่แม่นของเฮาเห็นบ่ นี่มันสิเกิดการศึกษาเรียนรู้เมื่อบ่หลงได้บัดนี้ บ่หลงว่า มีความสุขกับอันนั้นอันนี้ มันสิศึกษาใจเจ้าของว่ากระทบหยังแล้วหลงยึดปรุงแต่งให้มีตัวตนพอใจบ่พอใจบ่นี่มันสิมาจบอยู่ใจที่มีปัญญาเนี่ย ฉะนั้นเผชิญหยังก็ตามก็ก็สิมองเป็นธรรมะคือมองเป็นธรรมดาแล้วก็บ่ทุกข์เห็นบ่ แม้คนสิมาด่า แม้มันสิหิวข้าวมันก็สิมีการเจริญสติ เนี่ยคือการฝึกเห็นบ่การฝึกกับสิ่งที่ทนได้ยากคือทุกข์มันสิบีบคั้นให้มีตัวตนเห็นบ่ว่ามีตัวตนทนบ่ได้ทนบ่ได้ มันมีตัวตนขึ้นมาคือตัวกู ก็เลยทุกข์หลาย เห็นบ่ ถึงเลยแสวงหาสิ่งที่มาแก้ให้เฮานี่ได้เสพในสิ่งที่เฮา บ่ทุกข์หลายก็คือ สุขภาษาโลก เนี่ยสุขในโลกิยะคือสุขอาศัยกามอะเห็นบ่ ตั้งแต่เทวดาเห็นบ่อาศัยกาม อาศัยรูปเสียงกลิ่นรสมีความสุข มนุษย์คือกันนั่นแหละเห็นบ่แสวงหายื้อแย่งแข่งขันเอา กามทั้งหลายคือรูปเสียงกลิ่นรส เพื่อต้องการ ความสุขจอมปลอมเห็นบ่ได้มาหายไป สมัยเด็กน้อยก็เล่นของเล่นมีความสุขได้อาบน้ำมีหายิ่งกระป๋อม เออเพลิดเพลินไปกับการ เออ เสพการทำกรรมมาละส่วนมากการทำกรรมเนี่ยก็ทำด้วยเจตนาทั้งหมดฆ่าสัตว์ก็ ว่าคักว่ามีความสุขยิ่งหัวกระป๋อมได้ก็เก่ง เออ ตีกัน หายเดี๋ยวมาเด็กน้อยตีกัน ด่าพ่อด่าแม่มึงด่าพ่อกูบ่ด่าแม่กูบ่ตีกัน แย่งผู้บ่าวผู้สาวมาเป็นหนุ่มเป็นสาวกันผู้สาวก็ยังแย่งผู้บ่าวกันยางหัวเดียวเห็นบ่ <laughs> ดึงหัวเดียวสลิ้วเดียวตบตีกัน ผู้บ่าวก็ได้เนี่ย บ่าวก็แย่งผู้สาวเดี๋ยวดักตีเดี๋ยวเห็นบ่ โอ้ยแย่งรูปแย่งเสียงแย่งกลิ่นแย่งรส แย่งโผฏฐัพพะอารมณ์ที่น่าใครมาเสพดับไปหายไป เพลิดเพลินกับ วัตถุกามที่บ่ศึกษาเนี่ยเห็นบ่ ของบ่เที่ยงทั้งนั้นเลยเห็นบ่รูปไม่เที่ยง นามไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าว่า ผู้มีปัญญาบัณฑิต พวกสักกจานิคนมา โตวาทีวาทะกับพระพุทธเจ้าก็ยอมเห็นบ่ เถียงมีใดมันเป็นความจริงอีหลี เอียงมาผ่านมาก็ดับไปหมดแล้ว เป็นอดีตสูญ สูญหายไปหมดแล้วบ่ต้องอาลัยครับอดีตเหมือนว่า คนเฮายังไปตัดสินอดีตกันปัจจุบันนี่ดำรงตนอยู่แนวใดนี่แก้ไขเดี๋ยวนี้ เนี่ยว่าอดีตเขาบ่ดีอดีตอีอันนี้มันเป็นกะลี่อดีตบักอันนี้มันติดยาเมาเหล้า อ้าวก็อดีตมันก็ผิดพลาดกันมาทั้งหมดมันหลงมาทั้งหมดล่ะคนเฮาอ่ะมันเพ้อบ่เคยผิด เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ก็ล้วนเฮ็ดผิดมาแล้วพุทธเจ้าก็เคย เป็นกษัตริย์ฆ่าคนเห็นบ่ที่มีใบหรือว่าเป็น หยังก็ตามแล้วมันเป็นด้วยสัญชาตญาณเห็นบ่ เดี๋ยวเพื่อมีจิตสำนึกเพิ่นมารู้ธรรมแล้วก็อาศัยธรรมนี่แหละแก้ไขใจเจ้าของบัดนี้เห็นบ่ ตะกี้มันมีแต่อยู่กับกิเลส หมกมุ่นอยู่กับซื่อกิเลสแม่นบ่มีแต่กระตุ้นให้มีตัวตน เฮาเฮาหาอันนั้นหาอันนี้ แห่งเป็นสัตว์แห่งหลงเห็นบ่ แห่งเป็นหมาเห็นบ่มันก็หลงเห่าหลงกัด กูพอใจกูบ่พอใจเป็นนกคือกันเป็นกา เป็นสัตว์ต่างๆเห็นบ่เขาก็แสวงหาด้วยความหลงเพื่อนอยู่แล้วเขาบ่ สามารถที่จะ รู้ธรรมะได้ พุทธเจ้าว่าเป็นอาภัพสัตว์นะเอออาภัพ อาภัพที่จะได้ฟังธรรมนี่นะคนก็ยังอาภัพเห็นนี่บ่ อาภัพว่าได้น่านับถือพุทธศาสนาหนึ่งล่ะหมดสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ รูปนามกายใจบ่เที่ยง อาภัพสองก็คือมาเรียนมานับถือพุทธศาสนาอยู่แต่ก็บ่ได้รู้เรื่องอันนี้รู้เรื่องจริงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ก็อาภัพเอ๊ะ บ่หมดโอกาสที่จะเรียนรู้ทุกข์นะที่แท้จริงว่ามันมีเหตุคือหยัง แล้วก็บ่ฮู้ว่าหนทางออกจากทุกข์มีอยู่ ก็เลย หมดสิทธิ์อาภัพ นี่เฮาเนี่ยเป็นคนอาภัพได้หูได้มาฟังธรรมแล้วก็พยายามฟังให้มันเข้าใจ มันสิบ่โทษผู้ใดหั้นนะเออมันสิมีแต่การพิจารณาเจ้าของเพื่อสิ เออสูญเสียเฮาหายเฮาเรื่องของเขาแหละเบื้องใจเจ้าของแก้ไข อดีตผิดพลาดกันมากทุกคน เพื่อสิซ้ำเติมกับเรื่องของเขาแหละเฮาเบื้องปัจจุบัน เห็นบ่นางสิริมาก็เป็น หญิงโสเภณีก็เอิ้นว่ากะลี่แหละภาษาภาษา เฮาก็ได้เนาะ แต่ก็เป็นพระโสดาบันได้ได้เป็นพระอรหันต์ได้หมดนั่นแหละมันจะไปเว้ากันว่าอีนี่มันโสอีนั้นมันบ่ดีเหรอวะ มีหลายผัวมันมีแม้น มันผิดพลาดกันมาได้บัดนี้สำคัญเขาแก้ไขได้นี่แหละคือผู้ฉลาด ส่วนผู้ที่ซ้ำเติมนะบ่ฮู้จักแก้ไขมีแต่เว้าผู้อื่น บ่ฮู้จักแก้ไขใจเจ้าของ ถ้าฮู้จักก็บ่ได้ตำหนิผู้อื่น เพราะนั้นครูบาอาจารย์หรือว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ให้โอกาสเห็นบ่คนที่กลับ ตัวกลับใจได้ เนี่ยให้โอกาสได้มาบวชได้มาศึกษาธรรม มันว่าติดยาเมาเหล้า เป็นโจรฆ่าคนแล้วสิกลับใจบ่ได้ สามเณรสักกิจจาไอ้เนี่ยสักกิจจะเนาะ ก็ยัง ไปบวชนั่นดิโจรห้าร้อยให้กลับใจได้เห็นอยู่บ่ เออเทศนาให้ฟังก็กลับใจได้แหละ องคุลีมาลก็ยังกลับใจได้จากโจรเพราะมันเฮาอยู่กับเสื้อกามนะเสื้อกิเลสหูบ่ได้ฟังธรรม บ่มี ยารักษาใจมีแต่ยาพิษ มีแต่ยาพิษใส่เข้ามาให้เฮาหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสแล้วก็ยื้อแย่งกัน เพื่อมาแย่งผัวกูมึงตายเพื่อมาแย่งทรัพย์สมบัติกูมึงตายวะไอ้น้อง เดียวกับญาติที่ญาติทางเดียวเห็นบ่ขี้ดุนขี้ดินก็ลื่นมา ว่าสองว่าซ้อหนึ่งก็ โกงกูวะ <laughs> แย่งน้ำแย่งในเข้าหน้าเดียวเห็นบ่แบะเสียมจก สิฟาดหัวเดียว ฆ่าผัวฆ่าแม่คู่มือเห็นบ่ฆ่าลูก มันมาขวางความสุขมันว่าเห็นบ่ขวางความสุขนะมีรูปมีดีแล้วเอาสิโอ้ยเลี้ยงเนี่ยลำบากเอาไปทิ่ม เอาไปทำแท้งว่าบางคน เกิดมาแล้ว สิเลี้ยงเขาเนี่ยใด ล้วน มุงเพื่อเจ้าของสิมีความสุขนั่นล่ะอันใดมาขวางความสุขเฮานี่ทำลาย นี่ชีวิตเฮานี่มันหลงอยู่ในนี้เห็นบ่ เกิดการทำกรรมทำเวรบาปกรรม เป็นส่วนมากนะที่ถ้าพาหลงในกิเลสตัณหาแล้วก็ได้ นี่แหละระดับของความหลงที่บ่ศึกษาธรรมถ้าเฮาได้มาศึกษาธรรมเฮาก็สิเอาสะสมบุญแม่นบ่ค่อยเรียนรู้โอ้บุญนี่แหละนำพา ให้คนอยู่ในสังคมแล้วมีความสุขต่างคนต่างมีต่างจิตใจเป็นบุญได้ทำความดี นี่ให้ทานรักษาศีลภาวนา หูแห่งได้มาฟังธรรมในการ เจริญสติปัญญาในเรื่องธาตุขันธ์ เรื่องขันธ์ห้ารูปนามบ่แม่นเฮานี่มันก็ค่อยพิจารณาไปแล้ว โอ้เป้าหมายเพิ่น สอนมุ่งมาหม้องนี้เนาะคำสอนพระพุทธเจ้า สอนให้เฮามาเรียนรู้กายใจบ่แม่นตัวเฮานี้ สุขทุกข์มันคือสังขารปรุงแต่งของโลกของสัตว์โลกที่หลงกันอยู่ เออเฮาก็หลงว่า ได้อันนั้นได้อันนี้มาสิมีความสุขแท้จริงแล้วก็แค่ชั่วคราวเสียบชั่วคราว เห็นอยู่บ่สุขชั่วคราวแต่ละมื้อกระทบหยังก็ดับไปดับไป สิได้หยังแม่นบ่ ก็หลงกันอยู่ในนี้ได้บ่ศึกษาธรรมก็หลง สร้างผู้นั้นหายผู้นี้ ฮักผู้นั้น อันนี้เป็นตาแพงลูกผู้นี้เป็นตาแพงบักอันนั้นเป็นตาซัง มันติดยากูบ่แพงมันดอก มีฮักมีซังนะเห็นบ่มันปรุงแต่งในจิตเจ้าของผู้เดียว นี่แหละเอาความเห็นผิดในใจอ๋อทุกคนมันมีความเห็นต่างอยู่แล้วมีกิเลส เขาก็มีฮักมีซังเฮาต้องหา วิธีแก้ไขใจเจ้าของอย่าไปฮักไปซังผู้ใด แต่อยู่นำกันด้วยความสงเคราะห์ด้วยความเมตตาที่ว่าเมื่อเข้าใจธรรมแล้วก็นี่แหละสิ่งที่มอบให้ก็คือ เห็นอะไรใจจังบ่ทุกข์เห็นอะไรใจจังเข้าใจใน ในใจว่าบ่แม่นเฮา ใจที่มันปรุงแต่งว่าเฮาสุขทุกข์กับมันนั้นน่ะ มันคือสิ่ง ที่เห็นผิด คือสังขารคือความคิดที่บ่เที่ยงความคิดบ่แม่นเฮาอะนะที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนพุทธเจ้าสอนมาหั่นล่ะ ความคิดก็คือสังขารที่เกิดดับ แต่เฮาทุกคนก็ต้องอาศัยความคิดนั่นล่ะคิดหันคิดนี้ทำหันทำนี้แต่อย่าหลงยึดหมายถึงยึดในความคิด คิดดีคิดบ่ดี คิดถือคิดผิดมันก็เป็นความคิดแต่ก็คิดให้มันถือนั่นล่ะคิดให้มันดี แต่อย่ายึดนะนะนี่นะ ความคิดบ่ดีอย่าไปคิด คิดบาปนะบาปมันจะเป็นบาปกรรมมันเฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์ คิดเบียดเบียนคิดโลภคิดโกรธคิดหลงนี่แหละ อันนี้แหละคิดแบบกิเลสตัณหาความยึดใด ความคิดผิดความหลงผิด นำมาซึ่ง การกระทำที่ผิดนั่นแหละ มันก็แสวงหา บัดนี้การอยู่เข้าใจเธอเขาก็แสวงหาคือกันจะบ่ได้แสวงหาเพื่อเอามาเสียบแสวงหาเพื่อการดำรงอยู่ของธาตุขันธ์ แสวงหาอยู่หากินก็เพื่อเลี้ยงร่างกายให้มันอยู่ได้ ไม่ได้แสวงหาเพื่อกินดีกว่ามึงกูมีความสุขกว่ามึงกูได้กินของดีอันนี้มันเป็นกิเลส ไม่ได้แสวงหาเพื่อเฮือนกูต้องเฮือนใหญ่ๆกว่ามึงราคาแพงกว่ามึง กูมีความสุขอันนี้ <laughs> บ่แม่นเป็นไปเพราะกิเลส เห็นบ่พระมาอยู่นี่เพิ่นแสวงไม่ได้แสวงหากามมาเสพ เพิ่นอยู่ตามเหตุปัจจัย คือเบิ่งใจเจ้าของว่าหลงบ่นะได้อาหารดีๆบิณฑบาตมาโอ้ยเขาถวายของดี โอ้เฮาเป็นโยมบ่เคยได้ฉันได้นี่ได้บุญหลายได้นี่ ถ้าว่าในทางธรรมมันก็แม่นอยู่บุญแต่ว่าถ้าผู้ภาวนาสิบ่หลงอะนะ บ่หลงในอาหารที่แซ่บที่ดี ตามภาษาโลกเขา ที่เบิ่งใจเจ้าของ มันดีเบิ่งใดอาหารกินเข้าไปแล้วก็ขี้อ้อ มันแซ่บหม้องใด แค่มาแตะลิ้นแล้วก็ดับไป ความรู้สึกว่ารสชาติมันถือใจ เห็นบ่ มันก็คิดว่าเฮาสุข เฮาสุข ที่ว่าเฮาสุขก็ดับไป บ่คิดขึ้นมาก็ดับไป คิดขึ้นมาดับไป บางเทื่อกำลังกินแซ่บๆ มีคนมาด่า บักห่ามึง อีหูขี้ อันนี้เนี่ย <laughs> มันก็สิง่วงไปเบิ่งกลายเป็นทุกข์แม่นบ่ ทั้งที่ลิ้นมันกำลังแตะอาหารที่แซ่บอยู่ เนี่ย ก็จิตมันก็เลยพลิกไปบ่พอใจ มันเป็นหนี้ก็ได้ กำลังกินข้าวแซ่บๆเนี่ย มาทวงหนี้มึงได้นี่แม่นบ่ สูนขึ้นมาบัดนี้ กินข้าวก็บ่แซ่บบัดนี้ เออ ผัวเจ้าเมา เออ อาละวาดอยู่พุ่น กำลังกินข้าวแซ่บๆ สูนขึ้นมาแล้ว เออ เนาะ เห็นบ่ มันพลิกไป ไปเจอสื่อที่กระตุ้นให้เสพในสิ่งไม่ดี มันก็ปรุงไป มันได้มีหยังเห็นบ่ สุขกับหยัง เจอสื่ออันนั้นกระตุ้นก็ทุกข์บัดนี้ ทุกข์แล้วก็บ่เที่ยงอีก ผัวเจ้ากินเหล้าตีไปเบิ่งอีหลีเว้ย ผัวเจ้านอนอยู่เนี่ย มันก็บ่ได้ทุกข์ บ่ได้ปรุงแต่ง เห็นบ่ มันก็หายไปกับความคิดนึก อันนี้มันหลงในสังขารทั้งหมด เห็นบ่ คนเฮา แต่ละมื้อแต่ละเงินเผชิญกับเรื่องราวหยังก็